สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินสิพามากิน มาม่าเผ็ดนี่มาม่าเผ็ดเกาหลีนะจ้าแต่ว่าบ่แม่นมาเลเซียเด้อจ้าดำๆสีดำๆแล้วก็มีใส้กรอกทอดนะจ้าเนี่ยจินกินรสเนี้ยอยากกินอีกแล้วพี่น้องเผ็ดๆมันกำลังแซ่บๆมันบ่แม่นคูณสองอ่ะพี่น้อง อ่าก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าไปกินกันเลยค่ะผักก็มี baby cos แล้วก็มีแตงกวา มา แซ่บๆเลยทีนี้ อืม อืม นี่เลย อย่างนี้เลยแซ่บๆไปเลย <laughs> เผ็ดอยู่เด้พี่น้องกินเอาจานมา มาไว้ตรงนี้เนาะ นี่ มีใส้กรอกใส้กรอกทอด แก้เผ็ด กินมากินรสเนี่ยห่อสีดำเนี่ยพี่น้อง อืม ถ้าสีแดงมันจะเป็น คูณสอง มันจะเผ็ดมาก อันนี้ก็เผ็ดแต่ว่ากำลังแซ่บเลย อืม แซ่บดีจริงว่ะ ห่อสีดำแบบนี้ เผ็ดแต่ว่าไม่ แต่ก็เผ็ดอ่ะแต่ก็แซ่บอยู่เลยพี่น้อง อืม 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 สุดยอด นึกอยากกินไหมจ๊ะ ใส้กรอกทอด อืม เผ็ด อืม ถ้าห่อสีแดงเนี่ย เผ็ดก็นี่อีกพี่น้อง ถ้าเป็นมาเลเซียนี่ยิ่งเผ็ดเขาว่าแต่ว่าจินยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวจินจะลองจินซื้อมาแล้วยังไม่ได้ลองเลย กินเป็นปากแดงมาแล้วนะ อืม เป็นใส้กรอกทอด แซ่บมาก นึกอยากมาจากเผ็ดๆ อยากกินมาม่าเผ็ด รสเนี้ย อืม ผักเบบี้คอส กรอบๆเลยพี่น้อง กรอบๆดีดีอืมอืม อืม อืม เผ็ด เผ็ดแต่ก็แซ่บ ใส้กรอกแก้เผ็ด นี่ขนาดว่ามันห่อแดงได้ห่อดำแต่ห่อแดงมันจะคูณสอง อืม สวงเลยพี่น้องเอ้ย นึกอยากน้ำแหละ อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ด สะใจดี ห่อสีดำเนี่ย มันเผ็ดแต่ว่ามันแซ่บ มันบ่เผ็ดคักแบบแต่มันก็เผ็ดอยู่แต่มันก็บ่ได้เผ็ด จี๊ด อืม กินใส้กรอกแก้เผ็ด กินนึกอยากกิน กินอีกสักลูกก่อน เผ็ด เผ็ดแต่แซ่บพี่น้องเบิดถ้วยเลย ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยอู้เผ็ดกว่านี้อีก ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปกินมาม่าเผ็ดกับใส้กรอกทอดนะจ๊ะเนาะแก้เผ็ด ผักก็มี baby corn บักแตงเนาะแซ่บๆเลย จังไดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ